สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลื่น ร้อยสาม Like FM ค่ะ ร่วมกับรอยไทยนะคะ ได้เอ่อจัดกิจกรรมขึ้นค่ะวันนี้นะคะ กับนะคะเมนูต้องลองกับน้อง Healthy นั่นเอง ซึ่งวันนี้ค่ะเสนอชื่อตอนว่า Thai Food Indy ค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิจกรรมดีๆของเรานะคะ ก็ได้จัดขึ้นที่นะคะเอ่อร้าน To Die For Bar and Restaurant ค่ะที่ทองหล่อแห่งนี้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิจกรรมดีๆของเรานะคะจะสนุกแค่ไหนนะคะ อยากรู้ต้องตามไปดูกันเลยค่ะ
ที่ว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีถ้าไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามันนินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใคร เชื่อในรักเรา เชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝัน
อันนี้เชฟหรือนางแบบครับเนี่ย
ฮะนั่นน่ะสิ
อ่าเชิญครับเชิญตรงกลางเลยครับผมกีฬากรครับ ไม่ไม่มีตรงกลาง ไม่มีใครขำด้วยไม่เล่นแล้วนะฮะ
มุกอย่างนี้อย่าเล่น
โอเคโอเค
นะทำร้ายตัวเอง
He seemed impressed by the way you came in. Tell us a story.
วันนี้นะคะก็เป็นน้อง Healthy ค่ะ เป็นตัวแทนจากรอยไทยนั่นเองค่ะ
ครับผม
น้อง Healthy นี่เอง
ตัวแทนจากรอยไทยนั่นเอง
ที่บอกว่าเมนูต้องลองกับน้อง Healthy ไง
อ่า
นี่เลยนะฮะวันนี้เนี่ยมา
ต้องลองกับน้อง Healthy
healthy กับเรา
ครับผม
นี่ไง
ไม่ใช่ต้องลองกินกับพวกกับข้าว
ใช่ลองทานไม่ใช่ลองอะไร
ด้วยไง
เออคุณอย่าคิดลึกนะคุณเหมือนดีเจบอสขึ้นทุกวันละ
อะไรอ่ะคุณคิดอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่หนูคิดว่าพี่คิดคนเดียวจริง
เอาเหรอโอเคอ่ะงั้นตามสบายช่วยพี่ทำทำงานหน่อยลูกนะฮะ
ถูกแล้วถูกแล้วปล่อยเข้าไป
ค่ะ
เดินไปแบบว่าเมามอย
อ่ะเดี๋ยวน้อง Healthy จะคอยดูด้วยนะครับแต่
Joanna drove slowly into the city. The Hudson River all filled with snow. She spied the ring eyes on his finger. Oh, a thousand years in one piece of silver. She took it from his lily white hand. Sure no fish, she'd seen the thing in the young man's wings. Don't get a ring. Look outside, the raincoats come and say, oh. Look outside, the raincoats come and say, oh.
ถึงไหนแล้วครับกลุ่มนี้ อ๋อนี่เขามีวิธีการคือเขาเตรียมเครื่องก่อน
อ่า
แบ่งแยกไว้เป็นสัดเป็นส่วน
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็เทลงทีเดียวเลย
ได้
นี้
Huts of New Mexico, cut his teeth out to cause harmonicas. Oh, oh, oh. I saw Joanna down in the subway. She took an apartment in Washington Heights. Half of the ring lies here with me, but the other half's at the bottom of the sea.
เรามีเวลาให้อีกสิบนาทีสุดท้ายนะครับสิบนาทีสุดท้าย ว่า
ศิลปะ นะครับผม
มันเป็นความรื่นรมย์เขาบอกว่าทานอาหารเนี่ยไม่ใช่ เอ่ออันนี้อันนี้บ่งบอกถึง
อันนี้คือ
ภูเขาไฟฟูจิยาโกะค่ะ
ครับผม
ภูเขาไฟฟูจิยาโกะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
บอกกับหมูมุกุกูกูเลยคุณอะ
อ๋อถูกต้องนะครับผม
น่าจะมา
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอ
แม่วันนี้มาอยู่กับเราเนี่ยตลอดทุกโปรแกรมเลยเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำอาหารเป็นคณะกรรมการแล้วก็ร้องเพลง
ตั้งแต่เปิดคลื่นเลยดีกว่า
ถูกต้องนี่คือตัวจริงนะแฟนร้อยสาม Like FM
จำได้ว่าสกู๊ปเปิดขึ้นก็มีเพลงแป้งอยู่ในนั้นด้วย
นะ
โอ้โหนะฮะเปิดทุกช่วงยิ่งช่วงพี่เนี่ยพี่เปิดตลอดเลยสิบกว่าเพลง
ก็ที่จ่ายไปห้าร้อย
ห้าร้อยพี่อาจจะไม่เปิดนะ
จ่ายเยอะกว่านั้นเหรอ
ไม่เป็นไรครับหน้าตาแบบนี้เปิดให้ตลอดเลย
ค่ะ
แต่ดีใจนะครับที่วันนี้พี่กบมาอยู่กับเราทุกคนเนาะใช่ไหมครับร้องเพลงเพราะๆแบบนี้ได้ฟังด้วยนะครับ
รู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องรื้อฟื้นเพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่าน
สำหรับทีมขอสามคำก็เลยมาสามคนพอ
เราบอกว่าเนี่ยอร่อยเท่าเทียมกันหมดพี่บอสแต่ว่านี่เรา
พี่บอสไม่มาครับ
พี่เบสพี่เบสตัดสินยากโทษทีเราเจอกันทุกวันเลยอ่ะพี่บอสอ่ะโอเคนานๆที
รู้ว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
วันนั้นพลาด เมาโอเค
รักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่า
ก็สนุกมากๆเลยครับก็ต้องขอบคุณร้อยสามด้วยแล้วก็ขอบคุณรอยไทยด้วยครับ
ถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกจะมาอีก
แน่นอนครับมา
ค่ะ
ก็สนุกมากค่ะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆด้วยแล้วก็ได้ทำอาหาร
ก็สนุกค่ะก็ไม่คิดว่าการทำอาหารจะเป็นเรื่องยากมาเจอรอยไทย ง่ายมากค่ะ
ตื่นเต้นดีครับก็สนุกดีก็เป็นครั้งแรก ที่ได้มาทำอาหาร ข้างนอก ก็ ครั้งหน้าคิดว่าถ้ามีโอกาสมาก็คงจะร่วม
สัญญา
ครับ
นะคะ
ก็สนุกดีค่ะครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ ปกติไม่เคยทำอาหารเลยปกติสามีทำให้ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอีกเช่นเคยก็ช่วยตกแต่งอย่างเดียว สนุกดีค่ะเพลงเพราะด้วย ก็ปกติก็ไม่ได้ทำค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเออเมนูอันนี้ทำง่ายค่ะแบบว่า ง่ายแล้วแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะคะ
ถ้าเกิดมีกิจกรรมอีกจะกลับมาร่วม
แน่นอน
สัญญา
ก็เหมือนกันค่ะก็คือดีใจที่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาร่วมเล่นเกมกับรายการนี้ ครั้งแรกเล่นก็ได้เลย ก็ดีใจมากมาก็สนุกดีค่ะ ได้มีประสบการณ์ดีๆ ก็คือได้มาทำอาหารอ่าแปลกๆที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คอนเสิร์ตก็สนุกค่ะ ที่ชอบเลยก็คือเอะอะค่ะแบบร้องเพลงเพราะเพลงถูกใจมาก ค่ะ แล้วก็ดีใจอ่ะค่ะ
ชอบไลค์กดไลค์
ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป แค่ไว้ใจกันได้ไหมเธอ